ผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางผู้บริหารทุกท่านนะครับ ที่ให้เราได้มา เปิดตัวนะครับ เปิดตัวครับหนัง
ชอบการเว้นวรรค ทำไมครับ เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ่ายไว้แล้วเขาถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวเรามาดูย้อนหลัง
นะครับก็ขอบคุณมากครับ
ชอบ ชอบการเว้นวรรค
ทำไมครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ถ่ายไว้แล้วเขาถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวเรามาดูย้อนหลังเอานะฮะ
ครับ เออเออเออ นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณมากครับผมที่ให้พวกเราได้มาเปิดตัวภาพยนตร์อวตารนะครับในครั้งนี้ก็รู้สึกนี้ก็รู้สึกว่า
เสียงแบบนี้จะไปดูด้วยกันเหรอ
ไม่ได้พี่ต้องไปดูกับผม ไม่ได้พี่ต้องไปดูกับผม